สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพบร่างเศรษฐีนีวัย แปดสิบสาม เจ้าของโรงแรมกลางกรุงลอยคว่ำหน้าดับอยู่ในสระน้ำโรงแรมตนเองเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ร้อยตำรวจเอกพิทยุทธ มีนชัยนันท์รองสารวัตรสอบสวนสน.สุทธิสารรับแจ้งเหตุพบหญิงสูงอายุเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านวิภาวดีจึงไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีและมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุเป็นโรงแรม สิบ ชั้นที่ชั้น สาม เป็นสระว่ายน้ำพบร่างหญิงอายุ แปดสิบสาม ปีเป็นเจ้าของโรงแรมลอยคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ภายในสระน้ำนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบรองเท้าใส่เดินของผู้เสียชีวิตหนึ่งข้างตกอยู่ที่ข้างบันไดหนีไฟชั้น หก ใกล้กันมีหน้าต่างเปิดอยู่หนึ่งบานซึ่งตรงกับสระว่ายน้ำจากการตรวจสอบห้องพักของผู้เสียชีวิตที่ชั้น เก้า ห้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นภายในห้องพบเพียงสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารซึ่งมียอดคงเหลือในบัญชีหลายล้านบาทส่วนรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์ที่ผู้เสียชีวิตใช้ในชีวิตประจำวันยังคงจอดอยู่ที่ลานจอดรถแม่บ้านของโรงแรมเปิดเผยว่าตนเองเป็นผู้พบเห็นผู้เสียชีวิตครั้งล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันนี้ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาก็มีท่าทางปกติไม่มีอาการเครียดจากการที่ไม่มีคนเข้าพักโรงแรมแต่อย่างใดและช่วงเช้าวันนี้ปกติผู้เสียชีวิตจะต้องลงมารับประทานอาหารเช้าแต่ปรากฏว่าไม่มาส่วนตนเองนั้นกำลังจะรดน้ำต้นไม้ที่บริเวณชั้นล่างแต่สายยางที่ใช้แตกจึงเดินขึ้นมาที่สระว่ายน้ำชั้นสามเพื่อมาเอาสายยางเส้นใหม่ก่อนพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในสระน้ำจึงรีบแจ้งตำรวจส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตไม่ได้มีท่าทางเครียดแต่อย่างใดผู้เสียชีวิตชอบใส่ของมีค่าหรือเครื่องประดับติดตัวครอบครัวผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตเป็นโรคซึมเศร้าและเป็นไบโพล่ารวมถึงมีโรคประจำตัวแขนขาอ่อนแรงมักจะเดินลากขาเป็นประจำเบื้องต้นไม่พบร่องรอยบาดแผลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงแปด ชั่วโมงอย่างไรก็ตามตำรวจยังไม่ตัดประเด็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่เนื่องจากต้องรอผลชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดและตรวจสอบร่องรอยในที่เกิดเหตุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือถูกทำให้เสียชีวิตหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ